คืนหลอนซ่อนทางเล่นโดย HuwFu เกโนหนึ่ง โอ้ ฮัลโหล ว้าว ว้าวเปิดไฟได้ด้วย โอ้อุ้ยมีพระด้วย สาธุขอให้ข้าพเจ้าลูกน้อยเดินทางกลับบ้านปลอดภัยด้วยเถอะ คุณพ่อสังคัง
น่ากลัวหลอนซ่อนทางเจอ
พี่
มาแล้วค่ะ
<laughs> เราเห็นไหมเราเห็นข้างบนนั้นไหมสวัสดีครับ พี่เต้นอะไรอ่ะออกมาเลยพี่กู
ปลอดภัยจากภัยร้ายให้เดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภา
ไปพี่ ว้าว
พ
เป็นแบบไหนครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมสั่งข้าวไม่เอากิ่งนะ เกมนี้พี่เปรตด้วยนะพี่เคยเห
พี่
โคตรสมจริงเลย
ซอย พี่ซ
กลับมาแล้วครับเน็ตลุ
อยจุ๊บอ่ะ ซอยจุ๊บอ่ะพี่
212224มาจีอ
ซอยจุแซ่บๆว่ะ โอ้แซ่บเนาะโอ้ผมไม่กลัวแล้วพี่
ฮะ
ไปนะพี่นะ ซอยจุแซ่บๆพี่
พี่เขาหิวเฉยๆพี่สอยจู
โอ้โหพี่เขาหิวแซ่บ
แซ่บหลาย ของข้อยอดัน
ไป
ซอยจูมาแซ่บ
วู้ วู้ โอ้ย โอ้ย พี่อะไรพี่ ผมไม่อยากกินซอยจุ
เมื่อกี้ผีปอบชัดๆ
พี่ใจเย็น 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 พี่ ไอ้เหี้ย
โคตรฮา
พี่ใจเย็นพี่ ไว้ไอ้เหี้ยสองตัวเลยโอ้โหเงาดำตาคุม
ผีปอบหน้าพี่
โอ้ยพี่
กำลังแซบๆเลย
โอ้โหจะชวนให้ผมลงไปกินด้วยก็ไม่บอก พี่ว้ายพี่ไอ้เหี้ยโอ้ยลอยความไอ้เหี้ยพี่ใจเย็นพี่
พี่เขา
ว้าย
จะซอยจูพี่กลัวละ
ไอ้เหี้ยพี่
วัดดีพี่กู
ผมไม่ไปผมไม่ได้แย่งซอยจูพี่สักคำเลยพี่ชายไปแล้วนะโมตัสสะพระอาจารย์สังฆัง สว่างเว
ใจสั่นหวาดกลัวเหมือนมีอะไร
พี่จำหนูได้ไหมคะ เปิดเพลงให้ผีฟังด้วย
ล้างซ่อนทางเจออะไร
เอาฉันลืมว่าเกมผีเลย
คุณยาย
เอาใหม่
ไปไหนครับ
คน
ให้ผมไปส่งเปล่า
เกมนี้มาใหม่เรอเห็นคนเล่น
ใช่ครับ
คนเล่นแปลกแปลบกนะผมว่า
ขึ้นรถผมได้นะคุณยายไปไหนครับ
ชนแล้วหนีเลย
ยายไม่ตอบ ยายไม่ตอบ
ยายสปีด
โอเคไป วู้ฮู้ไป ว้ายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยายโอ้ยยายโอ้ยโอ้ยยาย ยายใจเย็นยายยายตอนแรกผมเอายายขึ้นรถยายก็ไม่ยอมขึ้นมาแล้วยายมาวิ่งกระแทกอะไรครับ ยายสปีด
รับสาวๆขึ้นรถหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยนารูโตะ
เอาเข้าไป พี่ทำเป็นยายสปีดครับ
ยายนารูโตะเมื่อกี้นี้
นั้นไงว่าแล้ว
เชี่ย
นั่นไงว่าละ
ยายใจเย็นโอ้โหยายมาวิ่งแบบสักๆเกยโอ้โหยายนารูโตะ
เอาไปตัดชะอดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยายใจเย็นยายใจเย็นก่อน
ไม่เล่นแล้วไปเต้นแทน
<laughs> สาระ
เฟซบลูสมาลิง เฟส มีน้องคนหนึ่งมันชอบดูมันเค
ปกติ
มอนที
น้องสาว อุ้ย
เลขที่เลขคู่ ว่าไม่เน้นเล่นเน้นเต้น มาดูพี่เล่นผิดมาดูพี่เต้นถูก ได้จ้ะ
โอ้โหตาฝาด ตาฝาดตาฝาด
โอ้ไม่ว่าบอไม้ตรีอก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตาฝาด
มาข้างแน่นอนว่าไหม
ไปก่อนนะน้องสาวไว้เจอกันนะจ๊ะจุ๊บมัว ตาฝาดตาฝาด โอ้
ไปกันต่อ
ไปกันต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อจูลี
สวัสดีครับ
ไปละ เจอกันในรถ
ไปไหนจ้าน้องสาวพี่ไปส่งไหม
พี่เห็นอะไรบางอย่างที่พี่คิด ว่าแล้ว
โอ้
สวัสดีครับพี่ชาย
จะไปไหนก็บอก ทำไมต้องอ้าปากอย่างนั้นด้วย จะไปไหน ไปที่ศาลเหรอ
สวย
ได้ เฮ้ยเอ้ยชีวิต โอ้นะโมตัสสะ พระอาจารย์สั่งคลังช่วยลูกช้างด้วย
ที่มันออกไปเลยพี่
ถีบมันออกไป
น้องเขาเห็นพี่หล่อก็เลยว่าผม เลิกมากเลย
ว้ายไอ้เหี้ยกูตบแม่งเลยไอ้สัตว์ โอ้ยมึงไม่ต้องยื่นคอมาก็ได
อยาก้เฟซอวิกิวิดดี
ก็บอกกันดีๆเดี๋ยวไปส่ง
มองหน้าดาเอลพระตีโอได หน้าเหมือนลุงตู่
หดคอไปเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งไม่ต้องยื่นออกมาขนาดนั้น เออนี่ไหม ลงไหมตรงเนี้ย
หน้าอามาตาหำ
ศาลา <laughs> ศาลาเราไง ลงไหมตรงเนี้ย
ถ้าหนูเจอหนูตบเลย ปากออมมากครับ
ไม่ลง อ๋อไม่ลงไม่ลงอ๋อจะไปลงข้างหน้า
เขาหวังดีช่วยมองทางให้พี่
มันจะดีเหรอมุมเนี้
เบิร์ดสลบเลย
ย มุมนี้มันจะดีเหรอ มันไม่ดีนะมุมเนี้ย
จุบนัว
มันจะไม่ดีเอานะ น้องสาวเป็นผีพี่ก็ไม่เว้นนะจ๊ะ
เอาพระตีหัวเลย